การนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชานี้ อย่าอ้างการอ้างเวลา พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้อ้างฝนตกแดดออกฟ้าร้องฟ้าผ่า ลมแรงลมค่อยอะไรทุกอย่างนะคือไม่ต้องไป ไม่ต้องเว้นจังหวะให้การภาวนาเป็นการปฏิบัติ อันสำคัญยิ่ง ทีนี้เมื่อผู้ปฏิบัติมักจะอ้างการอ้างเวลาร้อนมากก็ว่านั่งภาวนาไม่ได้ เหงื่อใครไหลออกมา ทีนี้ถ้าฝนตก ก็ว่า ไปไหนมาไหนก็ ไม่สะดวก ถนนหนทางลื่นบ้าง อันนี้ก็คือไม่ให้จิตมันไป กระทบสิ่งที่มันเป็นอยู่ ตามธรรมดาของธรรมชาติมันแก้ไม่ได้ หนาวก็ภาวนาได้ ร้อนก็ให้ภาวนาได้ฝนตกก็ให้ภาวนาได้ ฝนไม่ตกก็ให้ภาวนาได้ ทุกคืนทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงว่าการภาวนาปฏิบัติบูชานั้น ให้ตั้งใจทุกลมหายใจเข้าออก คือตราบใดยังมีลมเข้าลมออกอยู่นั่นแหละเป็นเวลาภาวนา เป็นเวลาภาวนาปัจจุบันธรรม ธรรมที่เป็นปัจจุบัน ทำอยู่ปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอในจิตใจของตนอย่าได้ขาด จะดีก็ให้ภาวนาจะร้ายก็ให้ภาวนา จะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม การภาวนาปฏิบัติบูชานั้นท่านไม่ให้ขาด ไม่ให้ขาดด้วยไม่ให้เผลอด้วย แต่ผู้ภาวนาผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกรรมฐานนั้น มันคอยอ้างการอ้างเวลา เช้าเกินไป เช้าก็ว่าไม่ดีให้มันสายเสียก่อน สายมาก็ว่าแดดออกกลางวันก็ว่าร้อน กลางคืนก็ว่ายุง ไอ้ข้อแก้ตัวนั้นมันถึงมีได้ทุกที่ทุกเวลา การปฏิบัติท่านไม่ให้ไปแก้ ตั้งใจทำเมื่อถึงเวลา มีสติ สติก็คือจิตใจดวงผู้รู้มีอยู่ภายในนั่นแหละเป็นผู้ตั้งขึ้นมาระลึกขึ้นมา ว่าเราจะภาวนา ทำจิตใจให้สิ้นสุดยุติลงไปให้ได้ ในปัจจุบันชาตินี้เวลานี้ ตั้งใจลงไป ไม่ให้สังขารมารกิเลสมารมายั่วยุ ให้พลั้งเผลอ ถ้าเรามีสติ เมื่อมีสติอยู่จะมองเห็นว่า กิเลสมารก็ตาม สังขารมารก็ตาม ความเจ็บไข้ได้ป่วยอันเกิดขึ้นจากร่างกายสังขารก็ตาม เราอย่าเอามาเป็นอารมณ์ ให้เป็นเรื่องแต่ละเรื่องเรื่องแต่ละบุคคล ความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้อื่นก็เหมือนกัน ไม่ให้มาเป็นอุปสรรค เพราะว่าคนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ เป็นผลกรรมที่ตนทำไว้ คือว่า กรรมดีทำไว้ก็ได้รับผลดี กรรมชั่วทำไว้แล้วก็ได้รับผลชั่ว เมื่อผลดีผลชั่วเข้ามาถึงแล้วมันต้องเป็นไปตามระยะของกรรมนั้น แต่ส่วนมากนั้นกรรมดีมีแต่ความอยากได้อย่างเดียวแต่ไม่ทำไม่ปฏิบัติ ก็ไม่ได้อยู่นั่น ส่วนกรรมชั่วไม่ดี คนชอบทำชอบพูดชอบคิด มันคิดมากทำมากกว่า กุศลกรรม ฉะนั้นความทุกข์ร้ายของคนเรามันจึงมีอยู่ไม่ขาดจากโลก บางคนก็เกิดมา หูไม่ดี หูฟังไม่รู้เรื่อง หูตึกหูตันหูหนวก คันหูหนวกตาก็ไม่ดีด้วย หูหนวกตาบอด เป็นคนหูหนวกตาบอด ตายไปได้500 ชาติจึงจะพ้นได้เขาก็ว่า คือว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องได้รับผลของกรรมที่ตนกระทำไว้ กรรมเหล่านี้ถ้าผู้ภาวนาให้ดีมันจะมองเห็นในใจนั่นแหละ มันให้ผล สิ่งที่ให้ผลเป็นทุกข์นั่นมันเจ็บแสบ เจ็บแสบเข้าไปอยู่ในมันสมอง ถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจภาวนาจริงๆมันจะชอบทำขึ้นมาใหม่อีก ต้องพิจารณาอยู่ว่ากรรมใดชั่วตัวทำมาแล้ว ก็ให้หยุดแค่ที่ทำมาแล้ว อย่าทำอีกต่อไป เนี่ยตัดเป็นตอนเป็นตอนมาทีเดียว ที่กรรมมันไม่หมดก็คือว่ากรรมชั่วตัวกระทำมาแล้วในภพก่อนหนหลัง แต่อดีตชาติหรือว่าอเนกชาติ มาภพนี้ชาตินี้ก็ตามเอามาทำอีกมาเป็นทุกข์เป็นร้อนอีก แยกไม่ออก พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน คือว่ากรรมใดที่เป็นกรรมชั่วเสียหายได้รับความทุกข์ ก็ไม่ต้องไปว่าให้ว่าเป็นเพราะคนอื่นทำให้อะไรเป็นไปหลายอย่างนั้น ไม่ถูก กรรมใดก็ตามทั้งบุญและบาปทั้งดีและชั่ว เมื่อผู้ภาวนาจริงๆจะมองเห็นว่า ดีก็ไม่ใช่คนอื่นทำให้ คนอื่นทำให้มันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผลกรรมดีจริงๆมากๆมันตัวเองทำทางนั้น เมื่อทำแล้วผลอันนั้นมันก็ย้อนคืนมา ทำดีได้รับผลดีทำชั่วได้รับผลชั่ว แต่พวก ไม่คิดไม่อ่านไม่ภาวนา ก็มักจะคิดไปว่า ทำกรรมดี สมัยนี้ไม่ได้รับผล แต่ถ้ากรรมชั่วแล้วได้รับมากมาย นี่มันเป็นอย่างนั้น ความจริงผลแห่งกรรมนั้นมันอยู่ที่เราทำเราปฏิบัติ ปฏิบัติอยู่ทำอยู่ในวาระปัจจุบันหนึ่ง ทำมาในอดีตหนึ่ง ทำมาหลายภพหลายชาติแล้วนั่นแหละทำมาหลายกับหลายกัน เมื่อกรรมชั่วเหล่านั้นมันซ่อนอยู่ในจิตในใจ หาเวลาว่างไม่ได้มันก็ค่อยออกมาละมัน ได้รับผล ยิ่งเวลาใดตั้งใจภาวนากรรมชั่วสิ่งที่ไม่ดีมันก็แทรกขึ้นมา ไม่น่าเป็นไปได้ แก้อย่างหนึ่งมันก็เอาอย่างหนึ่งมาเข้ามา มันมีอยู่ในตัวบุคคลเราแต่ละบุคคล ไม่ว่าใคร แม้พระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านก็มีเหมือนกันแหละ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆท่านไม่บ่น คนเรานั้นนิดๆน้อยๆก็บ่นว่าทำไมข้าพเจ้าทำบุญจึงกลายไปเป็นได้บาป ความจริงบาปมันก็ให้ผลเท่ากันกับบุญ บุญมันก็ให้ผลเหมือนกันกับบาป เมื่อทำแล้วมันก็หาโอกาสจะให้ผล แต่มันยังไม่ให้ผล เพราะว่าคนเรามันชอบทำบาป ชอบพูดบาปชอบดุด่าว่าร้ายให้คนอื่น แต่ไม่ค่อยดุด่าว่าร้ายให้ตัวเอง ถ้าคนอื่นทำผิดเห็นได้ง่ายเพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่นอกตาเรามันมองเห็น ถ้าเราทำไม่ดี มันไม่ดีอยู่ ภายในตามันมองไปทางนอกมันไม่เห็น ถ้าผู้รู้จักทบทวนกระแสใจของตนให้มาภายใน จะมองเห็นว่า ความทุกข์หน่อยหนึ่งมันก็มาจากกรรมชั่วหน่อยหนึ่ง ความทุกข์มากไปหน่อยก็มาจากกรรมชั่วที่ตัวคนเราทำมากมาหน่อย มันก็ได้รับผลตามกรรมนั้นๆ กรรมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำกรรมดีไว้กรรมดีให้ผลทำกรรมชั่วไว้กรรมชั่วให้ผล แต่เมื่อกรรมชั่วมาถึงเขาแล้วก็ลองหาคนอื่นว่าเมื่อเวลาข้าพเจ้ามีความทุกข์ความเดือดร้อน ทำไมหนอจึงไม่ค่อยมี มนุษย์เทวดาอินทร์พรหมที่ไหนมาช่วย ให้เราได้รับความทุกข์ทรมานจนเดือดร้อนร้องไห้น้ำตาไหล เป็นอย่างนี้ก็มี ก็เพราะว่าไม่รับรู้ที่ตัวทำกรรมไว้แล้ว ถ้ากรรมนั้นไม่มีสิ่งที่มันกระทบมาก็ไม่มี กระทบมาก็แคล้วคลาดไป แต่ว่ากรรมนั้นคนเราทำแล้วมันหลบไปไหนก็ไม่ค่อยจะพ้น ส่วนมากถ้ามันเป็นคลุกรรมกรรมหนัก กรรมหนักนั้นได้ชื่อว่าต้องกระทบกระเทือนแหละ พระพุทธเจ้าจึงกำชับนักหนาว่า กรรมใดที่เป็นบาปอย่าไปทำให้หยุดเสีย เคยพูดไม่ดีก็หยุดเสียแล้วก็พูดดี ให้แก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด ทำไม่ดีก็ให้หยุดเสียแล้วก็ ทำแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ อนุเคราะห์สงเคราะห์ให้แก่คนและสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับความสุขสบาย แล้วความสุขสบายอันนั้นมันก็ตามมาให้ผล แต่ผลกรรมเหล่านี้ยากที่คนเราจะมองเห็นได้ ถ้าจิตยังฟุ้งซ่านรำคาญ รั่วไหลไปตามอำนาจกิเลส ทำอยู่ก็ไม่รู้สึกว่าเราทำ พูดอยู่ก็ไม่รู้สึกว่าเราพูดผิด คิดอยู่ก็ไม่รู้สึกว่าเราคิดผิด พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ภาวนาบริกรรมภาวนาบ้าง มีการระลึกถึงความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บความไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์ จนถึงขั้นความตายเป็นทุกข์ ทีนี้เมื่อความตายมาถึงเข้า มันบ่ใช่ว่าตายเอาทีเดียว มันเจ็บมันปวดทุกขเวทนาแสนสาหัส บางคนมันมากจนเกินไป ทนไม่ไหวร้องไห้เอา ร้องมันก็ไม่หายแต่ว่าพอได้ร้องไห้ได้ ครวญครางหน่อยก็ดูเบาไปสักหน่อย ความจริงมันไม่ได้เบาเลย มันก็เจ็บอยู่อย่างเก่า ฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงว่าให้มีความอดความทน เมื่อผู้มีความอดทนแล้ว เป็นตปะแผดเผา กิเลสต่างๆได้ มันทุกข์ขนาดไหนเป็นไปอย่างไรก็ให้พินิจพิจารณาว่า กรรมใดที่เราทำแล้วกรรมนั้นแม้เราจะหลงลืมไปก็ตาม กรรมชั่วที่เราทำใหม่มันไม่ลืมมันไม่ลืมเหมือนคนเราลืม มันจำได้ดี พอได้โอกาสได้เวลาแล้วมันก็ เข้ามาแล้ว ให้ได้กระทบสิ่งที่ทุกข์ร้อนอย่างนั้น ทีนี้พอมันกระทบมา เราก็ลืมพินิจพิจารณา ไม่ได้พิจารณา อย่างว่าอยู่ดีๆก็มีผู้มาติเตียนนินทา ว่าทำไม่ดีอย่างนั้นคิดไม่ดีอย่างนี้ว่าเขาก็ว่าไปตามโลกธรรมดา ทีนี้พอพูดได้กระทบแล้วก็เอาละบัดนี้ ก็เราทำดีอยู่ขนาดนี้ทำไมหนอไม่มายกย่องข้าพเจ้า ทำไมมานินทาข้าพเจ้า มันไปนั่นแหละ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปแก้ไขอย่างนั้น มารวมจิตรวมใจลงไปให้ได้ทุกลมหายใจ จะนั่งแบบใดยืนแบบใดเดินแบบใดไปรถไปราก็ตาม ให้ตั้งใจภาวนาเรื่อยไป ตอนที่ มันสบายก็ภาวนาไม่ได้อีก อย่างบางคนไปรถไปลาก็เพลินไปตามรถตามลาลมพัดก็สบาย เวลาโคมคาม เกิดโลกรถไปชนกันเข้า เลยตายก่อนนึกพุทโธละ คว้าเอาพุทโธที่ไหนก็ไม่รู้ละบ่มีพุทโธในใจ เพื่อรู้แล้วมันตายละ มันคอขาดแล้วจึงได้นึกว่าพุทโธอยู่ที่ไหนมันไม่ทัน ทางที่ดีท่านว่าให้นึกให้ภาวนาพิจารณาไว้ใน ขณะนี้เวลานี้ให้มันทั่วถึง มันมาเมื่อใดเวลาใดก็ให้มันรู้เท่าทัน ไม่ต้องร้องไห้น้ำตาไหล บางคราวยังมีอยู่ใน ที่นี่แหละที่ถ้ำป่องเนี่ยกับถ้ำผาเกิ้ง มีพระหนุ่มองค์หนึ่งมาภาวนากลางพรรษา เกิดนิ้วมันพลิกตัว ธรรมดาก้อนนิ้วนั้นมันเป็นหนาม เมื่อก้อนนิ้วมันอยู่ที่มันยังไม่พลิกตัวนะ มันก็ไม่เจ็บ พอก้อนนิ้วมันพลิกตัวแล้วก็เอาละทีนี้ เจ็บปวด ร้องไห้ ร้องไห้ก็ไปเทศไปสอน บอกว่า ร้องไห้มันก็ไม่หายเจ็บดอกว่า ให้ภาวนาเสียตั้งใจภาวนาพุทโธไปให้มันมากๆ แทนที่จะขอบบุญคนที่ไปตักเตือน แกก็ไม่ฟังละ แกยังว่าอีกว่ามันเลยภาวนาแล้วโอ้ อ้าวภาวนามันจะเลยอย่างใด มันยังไม่ตายแล้วเป็นเวลาภาวนาอยู่เน้อว่าอย่าไปหยุด เพราะว่ามันเลยภาวนามันจะเลยอย่างไรมันยังไม่ตาย นี่แหละคือว่าเมื่อมันเจ็บปวดทุกขเวทนาแสนสาหัสมันทนไม่ไหว มันจะเอาใจใดมาภาวนามันไม่ได้ คันเวลาอยู่ดีสบายก็ฝนตกก็ว่าภาวนาไม่ได้แดดออกก็ภาวนาไม่ได้ลมพัดแรงก็ภาวนาไม่ได้ ฤดูหนาวข้าพเจ้าก็ภาวนาไม่ได้ฤดูร้อนก็ภาวนาไม่ได้ กินข้าวไม่ลำกินน้ำไม่ลงก็ว่าภาวนาไม่ได้ ภาวนาไม่ได้จนนอนไม่หลับ นอนไม่หลับก็เพราะว่าไม่ภาวนาจิตมันฟุ้งซ่าน จิตมันออกไปภายนอก วุ่นวาย ไม่ได้กำหนดว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละชราความแก่เป็นทุกข์ มันมีอยู่เต็มอัตกา เมื่อผู้ปฏิบัติไม่เพียรเพ่งดู เวลาความทุกข์ความเดือดร้อนมาถึงเข้า เอาละบัดนี้ บนเพ้อลำไรร้องไห้น้ำตาไหล หาอะไรมาแก้ไขก็ไม่ได้ มองไปทิศทางใดก็มีตั้งแต่ มืดมนอนธการไปหมด อย่างนี้ท่านว่าไม่ตั้งใจภาวนาลงไปจริงจัง ถ้าภาวนาลงไปจริงจังแล้ว พุทโธก็พุทโธที่นี่ ธัมโมก็ธัมโมที่นี่ที่ใจของเราทุกคนนี่แหละ สังโฆก็สังโฆที่ใจของเราทุกคน ไม่ให้มันออกนอกเรื่องนอกราวไป จิตใจก็ย่อมมีเวลาที่จะสงบระงับตั้งมั่นลงไป ถ้าจิตใจมันสงบระงับตั้งมั่นลงไปได้แล้ว ความเจ็บปวดทุกขเวทนา มันก็หายมาครึ่งหนึ่งแหละ แต่ถ้าใจเราไปกระวนกระวายมากเข้าไปจนไม่มีเวลาภาวนา มันยิ่งทำความยุ่งเหยิงให้แก่จิตใจ และสังขารร่างกายมันก็มักจะกำเริบเสบสารขึ้นมา ฉะนั้นเราทุกคนให้พากันตั้งอกตั้งใจ การภาวนาไม่เฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่ง ให้ได้ทุกเวลา ลมเข้าไปก็ภาวนาได้ ลมออกมาก็ภาวนาได้ ร้อนมากก็ภาวนาให้ได้ หนาวมากก็ภาวนาให้ได้ ฝนตกฟ้าร้อง อะไรก็ให้ภาวนาในใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ไปพาวนออกไปภายนอก พาวนออกไปภายนอกมันไม่เรียกว่าภาวนามันวนไล่วน วนไล่วนนาวนลูกวนหลาน ฟุ้งซ่านรำคาญไปตามอำนาจกิเลสมัน ชักจูงไปจูงออกไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ยุ่งเหยิงตลอดไป ฉะนั้นท่านจึงให้ทวนกระแส ทวนกระแสเข้ามา ไม่ให้ตามออกไปทางนอก ตามออกไปทางนอกไปแก้ทางนอก แทนที่จะแก้ได้มันไม่ใช่แก้มันไปมัดไปผูกเข้าไปอีก เลยไม่มีทางที่จะหลุดออก ทางที่จะหลุดออกนั้นมันว่าอารมณ์เรื่องราวใดๆที่มันพาให้จิตใจเรายุ่งยาก เราก็ไม่คิดไม่นึกไม่ไปตามมันพุทโผล่ขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดก็ รีบเลิกละปลดปล่อยลงไป ไม่ไปตามเก็บมาอีก หรือว่าเดินผินหลังให้ ไม่ต้องไปผินหน้าให้มันกิเลส แต่เป็นกฎธรรมดาอยู่ถ้าเรา จิตใจอ่อนแอท้อแท้ พอมีเรื่องอย่างหนึ่งอย่างใดมามันคอยไปยึดไปถือไว้แบกไว้หามไว้ วุ่นวายอยู่อย่างนั้นเอง จะให้สิ่งโน้นดีเสียก่อนจึงภาวนาไม่ได้ ต้องทำใจเราให้ดีก่อนทุกอย่าง ดูพระพุทธเจ้าภาวนาในต้นไม้โพธิ์ตรัสรู้ลงไป อดีตอนาคตพระองค์ไม่เกี่ยว เอาที่นี้เป็นที่ตายพระองค์ว่า แต่ยังไม่ตาย ต้องภาวนา เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องไปมุ่งหวังให้ผู้อื่นช่วยตัวเองนั่นแหละช่วยตัวเราเอง ช่วยก็คือว่าทำภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลา สบายกายก็ให้เห็นว่ามันสบายชั่วระยะหนึ่ง สุขกายสุขใจมันก็สุขไปนิดๆหน่อยๆมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นทางที่ดี รูปร่างกายนอนก็ให้รูปร่างกายมันนอนใจไม่ต้องนอน ภาวนาอยู่เรื่อยในจิตในใจ แล้วอุปสรรคขัดข้องต่างๆมันก็ค่อยจืดจางไป ก็เราไม่เกี่ยวเกาะกังวลมันก็ค่อยจืดค่อยจางไปเองนะ แต่นี้ถ้าจิตใจมันไม่รู้ไม่ทำไม่ปฏิบัติ มันมีแต่จะเก็บเอาอารมณ์ นอกอารมณ์ในเข้ามายุ่งอยู่เสมอ มันก็เลยเป็นทุกข์เป็นร้อน นี่เป็นโอบายเตือนเราท่านทั้งหลายให้ลุกขึ้นภาวนาอย่าได้ประมาท อันความประมาทมัวเมานั้นทุกคนมันเป็นมาแล้ว เป็นมานมนานกาเลจนนับไม่ถ้วนด้วย พระพุทธองค์ท่านจึงทรงตรัสว่าอเนกชาติอเนกภพ มันเป็นมาอย่างนี้ตลอดกับตลอดกาลเพราะความไม่รู้จักไม่รู้แจ้งไม่เห็นจริง ก็รีบรวดลัดพัฒนาการรวมจิตใจเข้ามาภายในเดี๋ยวนี้เวลานี้ ร่างกายจะอยู่ในท่าไหนไม่สำคัญ จิตให้อยู่ในท่าภาวนาทำความเพียรละกิเลสให้มันเบาบางหมดสิ้นไป ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง